กินไหมมะเขือเทศจิ๋ว
โทโฮคุญี่ปุ่น <laughs> ข้างหลังนี้นะเป็นร้านวังโกะโซบะนะครับซึ่งวังโกะแปลว่าชามก็คือโซบะในถ้วยเล็กๆ เขามาเสิร์ฟหนึ่งถ้วยใช่ปะหนูก็เอามาวางไว้แล้วเขาก็จะคิดเงินตามนี้ว่าหนูกินไปแล้วกี่ชาม
ถ้าเกิดเราไม่วาง
ไม่วางเขาก็ตบบอก
<laughs>
คือชามแรกเขาห้ามใส่เครื่องเคียงเลยเรากินแบบนี้ก่อนเป็นเส้นกับน้ำซุปก่อน
เปล่าๆเส้นมันก็จะแบบนุ่มๆหน่อย
พอตั้งแต่ชามที่2เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ค่อยเอาเครื่องเคียงใส่เข้าไปได้
ใส่ได้ แอบกดดันเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้เร่ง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 มาก
<laughs>
11 12
โอ้ ถ่ายสวยๆนะคะพี่แดงค่ะ
เราก็ยังอยู่กันที่อิวาเตะนะฮะ ทางน่าจะเก่งกว่าพี่อยู่แล้วนะพี่ยุ่ยแน่
ก็เพลินดีนะ
บ้านหลังนี้นะครับ
300 กว่าปีเลยเหรอ
บ้านที่เรานั่งอยู่เนี่ยเรียกว่ามาการิยะมาการิแปลว่ารูปทรงตัว L
โอ้โห
เย้ เมนูนี้มีชื่อว่าฮิซูมินาเบะอร่อยไหมครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
อร่อยยากจริง
น้ำซุปอร่อย
อร่อยนะ นี่เป็นการปอกแอปเปิลแบบคนญี่ปุ่นอร่อยนะ
อร่อย
แล้วที่นี่มีสวนอะไรบ้างครับนอกจากแอปเปิลมีสวนอื่นไหม อ๋อหักตรงขั้วมันได้เลยชื่อก็คือ
อ๋อโอเค
mini tomato
อร่อย ลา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 วันนี้เราเป็นชาวสวนมาเก็บแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ว้าว <laughs> มาก่อน
โอ้โหคึกนี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นต้นแอปเปิลใช่ไหม
นี่ครั้งแรกในชีวิต
เช่นกันนะฮะครับไง อ๋อนี่คือชื่อพันธุ์ของแอปเปิลนี้
อันนี้ติดได้เลยค่ะ
เอะ กรอบเลยเก็บปุ๊บกินปั๊บเก็บปั๊บกินปุ๊บเลย หลังจากใครที่เข้าเมืองกันมาเยอะแล้วเนี่ยควรจะได้มาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์นอกเมืองกันบ้างนะฮะแบบนี้เป็นต้น
ได้มาแล้วสองลูก
แบ่งกันคนละลูก
<laughs>
Tohoku
เย้บอล
บิ๊กแบง
วิ่งวิ่ง